เมื่อศาสตราจารย์ขี้เมาทำตัวแหกกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยเพื่อช่วยเหลือนักศึกษาจนทำให้เขาถูกลงโทษพักงานและต้องไปเป็นอาจารย์สอนในสถานพินิจแต่สถานพินิจแห่งนั้นก็เป็นดั่งรังโจรของคนที่น่ากลัวมากๆซึ่งมันก็ทำให้ศาสตราจารย์ต้องเผชิญหน้าฟาดฟันกับคนชั่วสวัสดีค่ะวันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Master ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พวานีเด็กหนุ่มน่าสงสารที่พ่อแม่ถูกคู่อริฆ่าตายเพื่อแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าสมาคมรถบรรทุกซึ่งพวานีก็จำต้องยอมเป็นพยานให้พวกคนร้ายว่าพ่อแม่ตายเพราะอุบัติเหตุเพลิงไหม้โดยสาเหตุที่พวานีต้องทำแบบนี้ก็เพื่อไม่ให้ถูกฆ่าไปด้วยอีกคนนอกจากนี้พวกคู่อริของพ่อยังได้บังคับให้พวานียอมรับความผิดที่ไม่ได้ทำเพื่อให้พวานีเข้าไปอยู่ในสถานพินิจเนื่องจากมันเป็นที่ที่พวกเขาสามารถควบคุมและจัดการพวานีได้ง่ายโดยพวกเขาได้จ้างผู้คุมให้กดขี่รังแกพวานีสารพัดวิธีโดยการไม่ให้กินข้าวและการทุบตีแทบจะทุกเวลาซึ่งพวานีก็แทบไม่ได้นอนเพราะเขาต้องคอยระวังคนที่จะเข้ามาตีหรือแม้แต่จะอาบน้ำเขาก็ไม่สามารถทำได้แต่ความโหดร้ายที่พวานีเจอมันก็ได้ทำให้เขากลายเป็นคนที่ไร้ความรู้สึกไร้ความเจ็บปวดและกลายเป็นคนที่น่ากลัวมากๆซึ่งพวานีก็เข้าใจดีว่าพวกผู้ใหญ่ทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้เพื่อเงินเขาจึงได้บอกผู้คุมว่าทุบตีฉันตามที่นายต้องการได้เลยเพราะตอนนี้ฉันไม่มีเงินแต่ถ้าฉันมีเงินเมื่อไหร่ฉันจะจ้างให้นายหยุดตีฉันหลังจากนั้นไม่นานพวานีก็ได้แหกคุกออกไปหาคู่อริของพ่อเพื่อขอให้เขาได้มีชีวิตที่สงบสุขไม่ถูกทุบตีรังแกแต่คู่อริก็ไม่ยอมพวานีเลยเสนอที่จะให้เงินเป็นข้อแลกเปลี่ยนซึ่งเขาก็ได้ขอโอกาสที่จะหาเงินแล้วเขาก็จะเอาเงินครึ่งหนึ่งที่หาได้มาให้หลังจากนั้นพวานีก็ไปฆ่าเจ้าหน้าที่ด่านตรวจแล้วก็ขโมยตรายางมาเพื่อปลอมแปลงเอกสารผ่านทางจากนั้นก็เอามาขายให้คนขับรถบรรทุกซึ่งมันก็สามารถทำเงินได้เยอะมากๆและหลังจากที่เขามีเงินเขาก็กลับไปจ้างผู้คุมให้มอมเมาเด็กๆด้วยของไม่ดีสารพัดเพื่อที่เขาจะได้ควบคุมให้พวกเด็กๆยอมมาทำงานให้ซึ่งพวานีก็จะยัดเงินให้ผู้คุมให้ปล่อยตัวเด็กๆออกมาชั่วคราวทำให้นับจากวันนั้นสถานพินิจก็กลายเป็นดั่งรังโจรของพวานีหลายปีหลังจากนั้นพวานีก็ได้เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ทั้งรวยและน่ากลัวจนคู่อริถึงกลับพูดออกมาว่าการไว้ชีวิตพวานีในวันนั้นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้พวานีก็เพิ่งลงสมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าสมาคมและถ้าหากพวานีชนะเขาก็จะยิ่งมีอำนาจและยิ่งน่ากลัวมากขึ้นไปอีกทางด้านคู่อริเลยบังคับให้พวานียอมขายกิจการทั้งหมดให้พวกเขาแต่ทางด้านพวานีกลับปฏิเสธแถมยังบอกว่าจะไม่แบ่งเงินให้อีกแล้วซึ่งการที่เขากล้าต่อรองโดยไม่กลัวตายแบบนี้ก็เป็นเพราะเขาเชื่อในอำนาจของเงินโดยหลังจากนั้นเขาก็ได้เรียกลูกน้องของคู่อริเข้ามาแล้วก็จ้างให้พวกเขาย้ายข้างซึ่งพวานีก็จ้างด้วยเงินที่สูงมากถึงแปดล้านและก็แน่นอนว่าพวกลูกน้องตอบตกลงทันทีซึ่งหลังจากนั้นพวานีก็ฆ่าคู่อริด้วยการต่อยเพียงหมัดเดียวซึ่งมันก็เป็นการต่อยที่เขาฝึกฝนตั้งแต่ที่เข้าไปอยู่ในสถานพินิจเพื่อที่จะได้ใช้ล้างแค้นในวันนี้ จากการที่พวานีได้เปลี่ยนสถานพินิจให้เป็นศูนย์ฝึกอาชญากร ก็มีเด็กจำนวนมากที่จงใจทำความผิด เพื่อให้ได้เข้าไปอยู่ในสถานพินิจและเพื่อให้ได้เป็นลูกน้องของพวานี ซึ่งจำนวนเด็กที่กระทำผิดก็มีมากขึ้น จนศาลเยาวชนเริ่มรู้เรื่อง ว่าทำไมพวกเด็กๆถึงอยากเข้าไปอยู่ในสถานพินิจท่านผู้พิพากษาเลยออกคำสั่งไปถึงมหาวิทยาลัยทั่วรัฐ เพื่อขอให้อาจารย์ไปสอนที่นั่นตัดฉากไปที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงมากๆ ทำให้มีลูกนักการเมือง และลูกเศรษฐีหลายคนมาเรียนที่นี่ แต่แล้วในวันหนึ่งก็เกิดเรื่องฉาวขึ้นในมหาวิทยาลัย โดยมีนักศึกษาชายสองคนล่วงละเมิดนักศึกษาหญิง แต่ทางมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย กลุ่มนักศึกษาเลยไปดำเนินการแจ้งความเอง แต่หลังจากนั้นอาจารย์ใหญ่ก็มาห้ามตำรวจทำการสอบสวน เพราะเขากลัวว่าเรื่องนี้จะทำให้มหาวิทยาลัยเสื่อมเสียชื่อเสียง อีกทั้งนักศึกษาชายที่ก่อเรื่องก็เป็นถึงลูกเจ้าพ่อที่รวยมากๆตัดฉากไปที่ชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าเจดี และเขาก็เป็นคนที่กลุ่มนักศึกษาขอให้มาช่วยตามจับคนที่ทำผิด ซึ่งเจดีก็ได้ตามไปจับ แล้วก็กระทืบลูกน้องของมาเฟีย จนในที่สุดเขาก็สามารถจับตัวคนทำผิดได้ตัดฉากกลับมาที่อาจารย์ใหญ่ หลังจากที่เขาได้รู้ว่าคนทำผิดถูกจับแล้ว เขาก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นฝีมือของศาสตราจารย์เจดี แม้ทางด้านกลุ่มนักศึกษาจะโกหกว่าไม่ใช่ แต่อาจารย์ใหญ่ก็ยังมั่นใจว่าเป็นฝีมือของเจดีแน่นอน เพราะที่ผ่านๆมาเจดีมักจะก่อเรื่องอยู่เป็นประจำ จนถูกตักเตือนลงโทษบ่อยครั้ง ซึ่งในตอนนี้เขาก็กำลังถูกพักงานอยู่ในวันหนึ่งที่มหาวิทยาลัยมีการจัดงานประจำปี ซึ่งก็มีคนระดับรัฐมนตรีมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย แต่ท่านรัฐมนตรีกลับต้องมานั่งเหงา เพราะนักศึกษาบอกว่าจะไม่ยอมขึ้นทำการแสดง จนกว่าทางมหาวิทยาลัยจะยกเลิกโทษพักงานให้ศาสตราจารย์เจดี ซึ่งทางด้านอาจารย์ใหญ่ก็จำต้องยอมทำตามที่นักศึกษาเรียกร้อง เพราะเขาไม่สามารถให้ท่านรัฐมนตรีต้องรอนานไปกว่านี้ได้อีกหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มนักศึกษาก็ได้มาเชิญเจดีให้ไปร่วมงานมหาวิทยาลัย พอนักศึกษาคนอื่นๆเห็นเจดีพวกเขาก็โห่ร้องดีใจกันยกใหญ่ จนทำให้อาจารย์สาวที่เพิ่งย้ายมาใหม่ เกิดความสงสัยว่าในขณะที่นักศึกษาชื่นชอบสรรเสริญเจดีแต่ทำไมพวกอาจารย์ในมหาวิทยาลัยกลับต่อต้านเจดีอย่างชัดเจน อาจารย์ที่อยู่มานานเลยเล่าให้เธอฟังว่าเจดีเป็นศาสตราจารย์ที่ชอบช่วยเหลือนักศึกษา ซึ่งในหลายๆ ครั้งการช่วยของเขามันก็เป็นการทำผิดกฎของมหาวิทยาลัย พวกอาจารย์ที่ห่วงชื่อเสียงห่วงกฎระเบียบเลยไม่ชอบเจดีเอามากๆ นอกจากนี้เจดีก็ยังเป็นคนขี้เมาที่ดื่มหนัก โดยนอกจากเวลาสอนหนังสือ เขาก็จะดื่มจนเมาหลับไปแทบทุกครั้ง ซึ่งสาเหตุที่เจดีเป็นแบบนี้ ก็เพราะเขามีเรื่องเลวร้ายในอดีตที่คอยตามหลอกหลอน จนเขาไม่สามารถนอนหลับได้ เขาเลยต้องหวังพึ่งแอลกอฮอล์มาทำให้นอนหลับได้บ้างเจดีเป็นคนง่ายๆ ไม่ถือตัว เขาสามารถเป็นเพื่อนได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์แม่บ้าน หรือภารโรง ส่วนในเรื่องการศึกษา เจดีก็เป็นถึงศาสตราจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาบุคลิกภาพ ซึ่งนักศึกษาก็ชอบการสอนของเขามากๆ ในวันหนึ่ง อาจารย์ทุกคนได้เข้าประชุม เพื่อร่วมกันตัดสินใจ ว่าจะให้มีการเลือกตั้งประธานนักศึกษาหรือเปล่า ซึ่งอาจารย์หลายๆคนก็แสดงความเห็นว่าไม่ควรมี เพราะการเลือกตั้งจะทำให้เสียการเรียน ในขณะเดียวกันนั้น พวกนักศึกษาก็แอบฟังการประชุมนี้ โดยให้ภารโรงคอยช่วย ซึ่งพวกเขาก็หวังว่าศาสตราจารย์เจดีจะเสนอให้มีการเลือกตั้ง แต่พวกเขากลับไม่ได้ยินเสียงเจดีเลย ทันใดนั้น พวกนักศึกษาก็นึกขึ้นมาได้ว่า เมื่อวานเป็นวันหยุดของเจดี ซึ่งพวกเขาก็รู้ดีว่าเจดีคงดื่มจนเมาเละในวันหยุด ส่วนในวันนี้เขาก็คงจะเมาค้าง และคงกำลังแอบหลับในที่ประชุมอยู่แน่นอน พวกนักศึกษาเลยทำเนียนเข้าไปป่วนในห้องประชุม เพื่อทำให้เจดีตื่น จากนั้นก็แอบเข้าไปกระซิบบอกเจดีว่าวาระการประชุมคืออะไร หลังจากนั้นเจดีก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าการเลือกตั้งประธานนักศึกษาเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้การเมืองการปกครอง และได้เรียนรู้ว่าอะไรดีไม่ดี อย่างเช่นการติดป้ายหาเสียง และการใช้เงินซื้อเสียง เมื่อเจดียืนยันว่าควรมีการเลือกตั้ง อาจารย์ใหญ่เลยจะใช้โอกาสนี้เล่นงานเจดีโดยเขาจะให้มีการเลือกตั้งตามที่เจดีบอก แต่หากมีการใช้ความรุนแรง หรือทำให้มหาวิทยาลัยเสียหาย เจดีจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออก หลังจากนั้นเจดีก็เซ็นยอมรับข้อตกลง แล้วก็ออกไปประกาศข่าวดีกับนักศึกษา ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็คอยควบคุมดูแลการหาเสียง และคอยแนะนำนักศึกษาที่ลงสมัครเลือกตั้ง ว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำไม่นานหลังจากนั้นก็ถึงวันเลือกตั้งประธานนักศึกษา และคนที่ชนะก็คือสาวิตา ส่วนทางด้านคนที่แพ้ก็ผิดหวังเสียใจมากๆ เนื่องจากเขาเป็นถึงลูกนักการเมืองใหญ่ ซึ่งเขาก็แบกรับความคาดหวัง และความกดดันเรื่องนี้ไว้มาก ซึ่งทางด้านสาวิตาก็รู้เรื่องนี้ดี เธอจึงเลือกที่จะแบ่งตำแหน่งให้มาช่วยกันทำงาน แต่เมื่อนักการเมืองใหญ่รู้เรื่องนี้ เขาก็ไม่พอใจมากๆ เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่สาวิตาทำมันคือการหยาม เขาเลยสั่งลูกน้องหลายสิบคน ให้เขาไปสั่งสอนสาวิตา และก่อความวุ่นวายในมหาวิทยาลัย แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรสาวิตาได้ เนื่องจากถูกเจดีจัดการจนหมด หลังจากนั้นเหล่าอาจารย์ก็ได้ประชุมกันถึงเรื่องความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ซึ่งถึงแม้ว่าเจดีจะช่วยจัดการคนร้าย แต่อาจารย์หลายๆคนก็อยากให้เจดีทำตามสัญญาว่าจะลาออกหากเกิดเรื่องขึ้น แต่ทางด้านเจ้าของมหาวิทยาลัยกลับไม่อยากเสียบุคลากรอย่างเจดีไป เพราะเขาเป็นคนที่รู้ว่าเจดีเป็นคนดี และเข้าใจในสิ่งที่เจดีทำ เจ้าของมหาวิทยาลัยเลยจะพักงานแทนการไล่ออก และในช่วงที่ถูกพักงานนี้เจดีก็จะต้องไปสอนที่สถานพินิจตัดฉากไปที่พวานีเขายังคงมุ่งมั่นทำธุรกิจผิดกฎหมายต่อไป และใครที่ขวางเขาหรือทรยศหักหลังพวานีก็จะฆ่าทิ้งอย่างไม่ปราณี และพอพวานีได้รู้เรื่องที่จะมีอาจารย์มาสอนที่สถานพินิจเขาก็สั่งให้พวกเด็กๆจัดการสั่งสอนอาจารย์ให้กลัว เหมือนกับที่เคยทำกับอาจารย์คนก่อนๆตัดฉากไปที่เจ้าหน้าที่สถานพินิจเขาได้มาเตือนเจดีว่าในสถานพินิจในตอนนี้เต็มไปด้วยคนที่ทั้งน่ากลัวและอันตราย หลายๆคนก็ไม่ใช่แค่เด็กที่ทำผิด แต่เป็นอาชญากรไร้มนุษยธรรม ซึ่งที่ผ่านๆมาก็ไม่เคยมีอาจารย์คนไหนรับมือพวกเขาได้เลย เจ้าหน้าที่สถานพินิจเลยต้องการถามเจดีให้แน่ใจว่ายังจะกล้าไปสอนที่นั่นอยู่ไหม แต่ทางด้านเจดีก็เงียบไม่ตอบอะไรเลย ซึ่งความจริงแล้วเขาเมาค้างจนเผลอหลับไปตั้งแต่แรก ซึ่งมันก็ทำให้เจดีตอบตกลงที่จะไปสอน โดยที่ไม่ได้ยินคำเตือนเลย หลังจากนั้นเจดีก็ได้มาเริ่มงานวันแรก และทันทีที่เขาก้าวเท้าเข้ามาในสถานพินิจดาสซึ่งเป็นหัวโจกของที่นี่ก็ได้นำลูกน้องเดินตามเจดีเพื่อเป็นการข่มขู่ให้กลัว และหลังจากนั้นดาสก็บอกให้พวกเด็กๆไม่ต้องสนใจเรียน แต่เจดีกลับทำตัวเหนือความคาดหมาย พอเด็กๆร้องเพลงเล่นดนตรี เจดีก็ชมว่าเพราะดี พอเด็กๆวาดรูปเล่นบนกระดาน เจดีก็ชมว่ามีความสามารถ นอกจากนี้เจดียังบอกอีกว่าไม่ต้องมาเรียนหนังสือ ออกไปเล่นสนุกและเรียนรู้สิ่งที่ตัวเองชอบซะ
ถ้าอยากลงทุนและหวังผลตอบแทนดีมีกำไร เราแนะนำคุณได้ เพียงแค่คุณ แอดไลน์มาที่ แอท ดี อาร์ แปด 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 วาย รับรองไม่ผิดหวัง
ในบรรดาเด็กๆที่สถานพินิจหลายๆคนจงใจเข้ามาที่นี่เพื่อที่จะได้ทำงานให้พวานีแต่ก็มีเด็กสองคนที่ถูกยัดข้อหาให้เข้ามาอยู่ในนี้ซึ่งเด็กทั้งสองก็อยากออกไปมากๆพวกเขาจึงได้แอบส่งจดหมายเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจดีแต่ทางด้านเจดีก็ดันเอาแต่นอนเพราะอาการเมาค้างเขาเลยยังไม่ได้อ่านจดหมายเด็กทั้งสองเลยต้องแอบโทรไปหาแต่เจดีก็มัวแต่ดื่มจนไม่ได้รับสายแถมหลังจากนั้นเด็กทั้งสองก็ยังถูกจับได้ว่าแอบโทรขอความช่วยเหลือซึ่งพวานีก็ได้ฆ่าพวกเขาทั้งสองแถมยังแขวนร่างไว้เพื่อเป็นการข่มขู่ไม่ให้มีใครกล้าทำแบบนี้อีกเช้าวันต่อมาหลังจากที่เจดีได้เห็นร่างของเด็กทั้งสองเขาก็รู้สึกสะเทือนใจจนส่างเมาทันทีซึ่งเจดีก็เอาแต่ครุ่นคิดและพยายามหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเด็กสองคนนั้นถึงต้องมาเจอเรื่องโหดร้ายแบบนี้หลังจากนั้นไม่นานก็มีอาจารย์สาวคนหนึ่งเข้ามาต่อว่าเจดีที่เอาแต่ดื่มจนทำให้เกิดเรื่องน่าเศร้านี้ซึ่งอาจารย์สาวก็มีชื่อว่าจารุโดยเธอเป็นอาจารย์อาสาสมัครที่ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเด็กที่ถูกยัดข้อหาและความจริงแล้วเธอก็คือคนที่แนะนำเจ้าของมหาวิทยาลัยให้ส่งเจดีมาที่สถานพินิจเพราะเธอคิดว่าคนอย่างเจดีน่าจะทำอะไรเพื่อเด็กๆได้บ้างแต่ในตอนนี้จารุกลับรู้สึกผิดที่ทำแบบนั้นเพราะการที่เจดีมาที่นี่ทำให้เด็กสองคนนั้นต้องตายทางด้านเจดีที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกผิดมากๆยิ่งเขาไปเห็นแม่ของเด็กทั้งสองร้องไห้แทบขาดใจเขาก็ยิ่งรู้สึกผิดมากขึ้นไปอีกตัดฉากไปที่พระวานีเขาได้ไปหาชายคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้สมัครเลือกตั้งหัวหน้าสมาคมและเป็นคู่แข่งชิงตำแหน่งคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ซึ่งในวันนี้คู่แข่งของพระวานีก็ได้หลอกให้เขามาหาเพื่อที่จะกำจัดทิ้งแต่พวกเขากลับถูกพระวานีฆ่าตายจนหมดโดยใช้เพียงมือเปล่าและหมัดอันทรงพลังของเขาในขณะเดียวกันคนของพระวานีก็ได้ติดสินบนตำรวจให้จับเจดีเข้าคุกในข้อหาผู้ต้องสงสัยซึ่งในคืนนี้ตำรวจก็จะเปิดทางให้คนของพระวานีเข้ามารุมกระทืบเจดีถึงในคุกแต่ในระหว่างนั้นเจดีก็บังเอิญเจอจดหมายในกระเป๋าโดยในจดหมายได้เขียนไว้ว่าเด็กสองคนนั้นไม่มีเงินซื้ออาหารพวกเขาเลยต้องขโมยขนมปังมากินเพื่อประทังความหิวแต่พวกตำรวจกลับยัดข้อหาร้ายแรงให้จนต้องเข้ามาอยู่ในสถานพินิจซึ่งเด็กทั้งสองก็เจอความโหดร้ายมากมายจนแทบรับไม่ไหว แต่แล้ววันหนึ่งพวกเขาก็มีความหวังที่จะได้ออกจากขุมนรกนี้ไปหาแม่ เมื่อจารุได้มาบอกพวกเขาว่าอีกไม่นานจะมีศาสตราจารย์เข้ามาช่วย เมื่อเจดีได้อ่านจดหมาย เขาก็ร้องไห้เสียใจออกมาอย่างไม่อายใคร และหลังจากนั้นไม่นาน ลูกน้องของพวานีก็บุกเข้ามาเพื่อที่จะกระทืบเจดี แต่ก็มีนักเลงคนหนึ่งดันฉีกจดหมายจนขาดครึ่ง เจดีเลยลุกขึ้นจัดการพวกนักเลง ซึ่งเขาก็ได้ไล่กระทืบจนเละให้สาสมกับความชั่วที่ทำไว้กับเด็กๆ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานพวานีก็ได้โทรมาหาลูกน้อง เจดีเลยใช้โอกาสนี้บอกกับพวานีไปว่าฉันจะให้แกได้ชดใช้กับเรื่องชั่วๆที่แกทำ ซึ่งทางด้านพวานีก็ดูตกใจอยู่ไม่น้อย ที่เจดีรอดพ้นจากลูกน้องของเขาได้ แต่เขาก็ไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่ แถมเขายังท้าทายให้เจดีมาหาอีกด้วยวันต่อมาเจดีได้ไปที่สถานพินิจด้วยสติที่เต็มร้อยไม่เมาค้างเหมือนที่ผ่านๆมา ซึ่งเขาก็ได้เดินสำรวจดูรอบๆ แล้วก็เรียกบุคลากรในสถานพินิจให้มาเล่าถึงทุกอย่างในนี้ให้ฟัง หลังจากนั้นเจดีก็ได้รู้ถึงสิ่งเลวร้ายที่เด็กๆต้องเจอ ได้รู้ถึงทุกปัญหาที่กัดกินที่นี่มานาน และได้รู้ว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งมันก็เป็นงานที่ยากมากๆสำหรับเจดี เพราะพวานีใช้พวกเด็กๆเป็นเครื่องมือ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหากเจดีจะจัดการแก้ไขปัญหาในสถานพินิจคนที่เจดีจะต้องเผชิญหน้าสู้ด้วย ก็คือพวกเด็กๆ ซึ่งเจดีก็ไม่อยากลงไม้ลงมือกับพวกเขา แต่ถึงแม้มันจะทั้งยากและเสี่ยงอันตรายมากๆ เจดีก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะอุทิศชีวิตนี้เพื่อเด็กๆ โดยหลังจากนั้นเจดีก็ได้กลับไปที่บ้าน แล้วก็เทเหล้าทิ้งทั้งหมด ในขณะเดียวกัน หลังจากที่ได้ตำแหน่งหัวหน้าสมาคมมาแล้วพวานีก็ยังจะลงเล่นการเมือง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขากำลังมีแผนชั่วอะไรบางอย่าง เช้าวันต่อมาเจดีเข้ามาในสถานพินิจด้วยท่าทางที่จริงจังแฝงไปด้วยความน่ากลัว ซึ่งมันก็ทำให้พวกเด็กๆรู้สึกได้วันนี้ไม่ใช่เจดีคนเดิม แต่พวกเขาก็ยังคงความห้าวและยังพูดจาไม่ดีใส่ เจดีจึงจะทำให้เด็กๆยอมเชื่อฟังด้วยการเล่นบทโหด แต่เนื่องจากเจดีไม่อยากทำร้ายเด็กๆ เขาเลยเข้าไปตีพวกผู้คุมแทน
ถ้าคุณมองหาช่องทางการทำเงิน หรืออยากมีตังค์ใช้ไม่ขาดมือ เรามีสิ่งดีๆมาแนะนำให้คุณ เพียงแค่คุณแอดไลน์หาเราที่ แอท ดี อาร์ แปด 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 วาย แล้วคุณจะสนุกไปกับมัน
หลังจากนั้นพวกเด็กๆก็ยอมทำตามที่เจดีสั่งทุกอย่าง ซึ่งเจดีก็ได้ไล่เก็บกวาดและทำลายสิ่งไม่ดีในสถานพินิจ นอกจากนี้เขายังติดต่อให้นักศึกษาเข้ามาช่วยปรับปรุงพัฒนาสถานพินิจให้น่าอยู่ จากนั้นก็เปลี่ยนพวกเด็กๆให้อยู่ในกฎระเบียบ และดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น ซึ่งพวกเด็กๆก็จำต้องยอม เพราะพวกเขากลัวเจดี ส่วนทางด้านพวานี หลังจากที่เขาได้รู้เรื่องนี้ เขาก็สั่งให้ดัสกำจัดเจดีให้พ้นทางในวันหนึ่งดัสได้นำทีมก่อความวุ่นวายขึ้นในสถานพินิจ จากนั้นก็ใช้ช่วงชุลมุนหลอกล่อให้เจดีตามออกมา แล้วก็รุมทำร้ายเจดีเพื่อเป็นการข่มขู่ให้กลัว นอกจากนี้ดัสก็ยังใช้ความรุนแรงกับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน ผู้ดูแล หรือแม้แต่พวกเดียวกันเอง ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นการบีบบังคับให้เจดียอมหนีไป ไม่อย่างนั้นก็จะมีคนอื่นต้องเดือดร้อนอีกเรื่อยๆในวันหนึ่งพวกเด็กๆในสถานพินิจได้รวมตัวกันเล่นกาบัดดี้ ซึ่งสำหรับที่นี่กาบัดดี้ไม่ใช่กีฬา แต่เป็นเครื่องมือที่พวกรุ่นพี่ใช้ในการสั่งสอนรุ่นน้อง ด้วยการทำร้ายร่างกายในตอนแข่งแถมฝ่ายที่เล่นแพ้ก็จะต้องเป็นทาสรับใช้คนที่ชนะไปทั้งเดือน ซึ่งก็แน่นอนว่าพวกรุ่นพี่ที่ตัวใหญ่กว่าก็จะชนะได้ในทุกครั้ง ซึ่งเมื่อเจดีได้รู้เรื่องนี้ เขาเลยจะช่วยพวกรุ่นน้องที่ถูกรังแก นอกจากนี้เขายังสืบรู้มาว่าบรรดาลูกน้องหัวโจกของพวานีปลอมอายุเพื่อให้ได้อยู่ในสถานพินิจต่อ โดยความจริงแล้วพวกนั้นอายุเกินกว่าจะเป็นเยาวชนแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเจดีสามารถลงมือกับพวกเขาได้ เจดีเลยไปขอลงเล่นกับทีมของรุ่นน้อง จากนั้นเขาก็ใช้กาบัดดี้เล่นงานพวกหัวโจกจนเละ ซึ่งนอกจากจะได้สั่งสอนเอาคืนแล้ว มันก็ยังทำให้พวกเด็กๆที่ถูกดัสรังแก ย้ายฝ่ายมาอยู่กับเจดี โดยหลังจากนั้นพวกเด็กๆก็ได้มาเล่าถึงความโหดร้ายที่ต้องเจอ เล่าถึงเรื่องชั่วๆที่ดัสทำ ซึ่งพวกเขาก็ยินยอมให้เจดีถ่ายคลิป เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานในชั้นศาล แต่เรื่องที่น่าแปลกใจคือเด็กๆที่ถูกดัสควบคุมบงการ ไม่มีใครรู้จักหรือเคยเห็นหน้าของพวานีเลยในขณะเดียวกัน หลังจากที่พวานีรู้เรื่องการถ่ายคลิปคำสารภาพ เขาก็ได้จ้างนักเลงให้มาตามไล่ล่าจารุ เพื่อที่จะแย่งชิงคลิปวิดีโอนั้นไป ซึ่งจารุก็ได้วิ่งหนีไปซ่อนตัว แต่เธอก็ไม่รู้ว่าที่ที่เธอกำลังซ่อนอยู่ มันคือที่ไหน เธอเลยวิดีโอคอลไปหาเจดีเพื่อให้เขาตามมาช่วยได้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน พวกนักเลงก็ตามมาเจอตัวซะก่อน แต่ทันใดนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งที่ชื่ออันเดรียวบังเอิญเข้ามาเห็นหน้านักเลงในวิดีโอคอล ซึ่งอันเดรียวก็รู้จักนักเลงคนนั้น น้องเลยสั่งให้ปล่อยตัวจารุ พร้อมทั้งสั่งให้ขอโทษอีกด้วย ซึ่งพวกนักเลงก็ยอมทำตามทันที ทางด้านเจดีที่ได้เห็นแบบนั้นก็สงสัยว่าทำไม พวกนักเลงถึงเชื่อฟังง่ายๆแบบนี้ ทางด้านอันเดรียเลยบอกว่ามันเป็นเพราะเขามีรอยสัก ซึ่งมันก็เป็นรอยสักของคนที่ถูกเลือก โดยดัสจะเลือกคนที่ฉลาด เก่งและใจกล้า โดยคนที่มีรอยสักนี้ก็จะสามารถสั่งคนที่ไม่มีได้ และเมื่อออกไปข้างนอกสถานพินิจเพียงแค่โชว์รอยสักนี้ให้เครือข่ายของพวานีเห็น ก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า อาหาร หรือแม้แต่ยาหลังจากที่เจดีได้รู้เรื่องรอยสัก เขาก็จะใช้รอยสักนั้นไล่กวาดล้างเครือข่ายของพวานี แล้วก็บังคับให้ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนของพวานี ซึ่งเจดีก็ได้ถ่ายคลิปทั้งหมดไว้ แล้วก็ส่งมันให้ตำรวจ หลังจากนั้นเจดีก็บุกไปที่รังของพวานี แล้วก็จับชายคนหนึ่งเป็นตัวประกัน ซึ่งเจดีก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาจับตัวอยู่คือพวานี โดยหลังจากนั้นเจดีก็ได้ประกาศต่อหน้าทุกคน ว่าเขาจะกำจัดคนชั่วที่ชื่อว่าพวานีให้ได้ ซึ่งการที่เจดีไล่กวาดล้างเครือข่ายของพวานีแถมยังตามมาหยามต่อหน้าลูกน้อง มันก็ทำให้พวานีโกรธมากๆ เขาเลยแก้แค้นเอาคืน ด้วยการส่งคนไปฆ่าคนรอบตัวเจดี ซึ่งก็มีคนตายไปถึงสองคนหลังจากนั้นเจดีก็จะไปล้างแค้นพวานี แต่ความจริงแล้วทุกอย่างนี้มันคือแผนที่จะล่อให้เจดีออกมาจากสถานพินิจ
รู้หรือไม่ เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ก็สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนต่อเดือน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์มาที่ แอท ดี อาร์ แปด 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 วาย
โดยหลังจากนั้นพวานีก็ได้สั่งให้ดัสไปจับตัวเด็กที่มีรอยสัก พอเจดีรู้เรื่องนี้เขาก็รีบกลับมาที่สถานพินิจซึ่งก็มีลูกน้องของพวานีบางส่วนร้องเพลงเยาะเย้ยเจดีอยู่ที่นั่น ทางด้านเจดีเลยเข้าไปพูดเตือนสติ ให้พวกเขาตื่นจากการถูกใช้เป็นเครื่องมือทำชั่ว และพูดให้พวกเขารู้สึกตัวว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นมันเลวร้ายแค่ไหน ซึ่งลูกน้องของพวานีก็รับรู้ได้ถึงความหวังดีของเจดี อีกทั้งยังสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำเขาเลยยอมบอกแผนการว่าในคืนนี้พวานีจะหนีข้ามแดนออกไปตัดฉากไปที่ขบวนรถบรรทุก ในระหว่างที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ชายแดน เจดีก็ได้ขับรถตามมา แล้วก็ให้ลูกศิษย์นักธนูยิงจัดการรถบรรทุกทีละคัน แต่เธอก็ถูกดัสเล่นงานคืน จนเกือบจะตกรถ ทางด้านเจดีเลยเปลี่ยนมายิงแทน ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ยิงจัดการรถบรรทุกจนเหลือแค่คันเดียว แต่พวกเด็กๆก็อยู่บนรถคันนั้นทำให้เจดีไม่สามารถยิงให้รถเสียหลักได้ เขาเลยเลือกที่จะจอดรถขวางทางไว้ ส่วนทางด้านดัสก็ได้ลงมาสู้กับเจดี แต่เจดีก็ไม่อยากสู้ด้วย เพราะเขาสงสารและเห็นใจดัส ซึ่งหลังจากนั้นเจดีก็ได้บอกดัสให้รู้ตัวว่าการที่พวานีให้ดัสคนเดียวเป็นคนดูแลเด็กๆในสถานพินิจมันเป็นเพราะถ้าหากวันหนึ่งพวกเด็กๆแชร์เรื่องทั้งหมดให้ตำรวจรู้ เพียงแค่พวานีฆ่าปิดปากดัสคนเดียวตำรวจก็จะไม่มีทางสาวตัวไปถึงพวานีได้ หรือก็คือดัสถูกหลอกใช้มาโดยตลอดหลังจากนั้นดัสก็กลับไปหาพวานี และทันทีที่ไปถึงเขาก็ได้รู้ว่าพวานีได้สั่งฆ่าปิดปากเขาเหมือนกับที่เจดีบอกเขาไว้ทุกอย่าง ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าดัสตัดสินใจถูกแล้วที่ร่วมมือกับเจดีโดยเขาได้ให้เจดีแอบขึ้นรถบรรทุกมาด้วย ตัดฉากมาที่เจดีหลังจากที่เขาออกมาจากรถบรรทุก เขาก็ได้ไล่จัดการลูกน้องของพวานีจนหมด จากนั้นก็เข้าไปดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับพวานี ซึ่งทั้งสองก็สู้กันอย่างดุเดือดและสูสีมากๆ โดยทางด้านพวานีก็มีหมัดอันทรงพลังเป็นอาวุธลับ ส่วนเจดีก็มีกำลังใจจากเด็กๆ เป็นแรงกระตุ้นในการฮึดสู้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเจดีก็สามารถเอาชนะได้ และด้วยความโกรธแค้น เขาก็ตัดสินใจฆ่าพวานีด้วยมือของเขาเองเมื่อดัสเข้ามาเห็น เขาก็อยากชดใช้ความผิดที่เคยทำไว้ ด้วยการขอรับผิดแทนเจดีว่าเขาเป็นคนฆ่าพวานี แต่ก็แน่นอนว่าเจดีไม่ยอมให้มีเด็กคนไหนต้องมาหมดอนาคตกับเรื่องนี้อีก หลังจากที่เรื่องทั้งหมดจบลง ดัสและคนอื่นๆที่อายุเกิน สิบแปด ก็ถูกย้ายไปอยู่เรือนจำผู้ใหญ่ ซึ่งพวกเขาก็ถูกนักโทษรุ่นใหญ่ในนั้น เข้ามาข่มขู่คุกคาม แต่ดัสก็ได้เตือนพวกนักโทษสุดโหดไปว่าจะทำอะไรชั่วๆ ก็รีบทำซะตั้งแต่ตอนนี้ เพราะอีกไม่นานพวกแกจะไม่ได้ทำมัน เนื่องจากจะมีคนคนหนึ่งเข้ามาที่นี่ และเขาก็คือศาสตราจารย์ สถานพินิจคือสถานที่สำหรับเด็กที่กระทำผิด ซึ่งก็ควรเป็นที่ที่เปลี่ยนเด็กหลงผิด ให้เป็นเด็กที่มีอนาคต ไม่ใช่เปลี่ยนพวกเขาให้เป็นอาชญากร ดังนั้น สถานพินิจไม่ควรเป็นที่ที่มีไว้ลงโทษ แต่ควรเป็นเหมือนโรงเรียนสำหรับเด็กที่หลงทางทำผิด เป็นเหมือนสถานที่ที่ให้พวกเขาได้เรียนรู้ และได้กลับตัวเป็นเด็กที่ดีสำหรับใครที่ชอบหนังแนวนี้ก็บวกหนึ่งบอกแอดไว้ได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่